ซบลงที่ตรง
ตับแม่
แม่
ไม่ใช่ตับแม่
ในอ้อมกอดรักจริง ที่จริงแท้ ในอกแม่ เกินใคร เพราะสายตาเธอ
พักสายตา
เธอนะคนนี้
บ้า เธอว่าแม่สายตายาวเหรอ
พักสายตา
เอ้ยบอกแม่พักสายตาบ้าง
ให้แม่พักสายตา
ของขวัญของขวัญ เพลงของขวัญ
ไม่เข้า หรือเปล่าวะ
ไม่
ไม่เข้า
ไม่ที่มันมีคำว่าแม่มันจะซึ้งเว้ย
ไม่เลย
แต่งเองก็ได้จากเธอเป็นแม่ก็ได้
แม่
รักอะรักของพี่ปูก็นะ
เพลง นี้ ลองเนี่ย
แม่ แม่แม่ปิดทีวีให้หน่อยแม่
แม่แม่แม่ปิดทีวีหน่อยแม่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 ปิดทีวีหน่อยแม่
พี่ เกี่ยวไหมแม่แม่แม่ปิดทีวีให้หน่อยแม่
แม่ภาคสองไม่เคยฟังเหรอ
ไม่เคยฟัง
พี่หนุ่ม มกรา
เพลงชื่อเพลงอะไรนะ
James
ของคุณฟ้า ชื่อเพลงอะไรอ่ะ ชื่อเพลง
เพลงอะไรเหรอ
อยากขอบคุณฟ้าให้เรามาเป็นลูกแม่
ไม่ชอบเหรอ
มาแล้วมีเข้าพ่ออ่ะ
โคตรแซ่บว่ะ
ไม่ฟังแนวนี้เลย
ไม่เข้าวะ
เมื่อก่อนเป็น
คือละ
รักไม่มีรักไม่มีแต่
ไม่เคย
เคยชอบอยู่ไหม
ชีวิตก็วางให้ได้คำเล็กๆที่ไม่ยิ่งใหญ่อยากบอกด้วยหัวใจ เรารักแม่ ขอบคุณฟ้า
น่าอยาก
ไม่ว่าชาติใด
ร้องยังไงอ่ะ
เราจะนอน
แม่ได้ไหม ทุกชาติเลย
อันนี้ก็ใส่ไม่ได้ใส่ไปตอน
ว่าเป็นแบบเป็นท่อนๆไปแล้วเลยเป็นแบบ
เมเล่
ไม่ได้อยู่แล้ว
ก็ต้องเป็นเมเล่อยู่แล้ว
ก็คนหนึ่งร้องไปเพลงหนึ่งเลยดิแต่ว่าไม่ต้องเต็มเพลง
คนละท่อนฮุก
คนละคนละฮุกเป็นคนละเพลง
สี่เพลง
โอ้
เจ๋งนะเจ๋งนะพี่แบบ
เจ๋ง
เก้าคนก็เก้าแนวใช่ป่ะเจ๋งดี
เยอะไปไหม
คนละ
สามคน
ร้องด้วยกัน
สามคน
คนละฮุกไง
คนละฮุก
เล่นได้ไม่หมด
ทีละสามอ่ะ
ไม่คนละฮุกไงก็พอดี
พี่ก็ตี
ฮุกนึงไม่ถึงนาทีนะ
คนละฮุกอ่ะ
ไม่ถึงแม่30 วิไม่ได้หนูร้องอ่ะมึงอ่ะ
พุทโธคารมังกระมังตั้งเบรกเตะอะไรสักอย่าง
โจ้พี่ถัง
อภิโตพิถังกำลังตั้งเบรกไก่โลเกเกเรก็ไม่ใช่ทำไมทำไมอ่านหนังสือไม่รู้เรื่องอ่านเช้าอ่านเย็นอ่านตอนไหนไม่ให้เห็นเป็นเรื่อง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 
ว่าเราเล่นเต่า
โอ้ยแม่แม่
ไม่ได้ทำไมบางคน
บอกให้แม่เลิกดูเต๋าได้แล้ว
จะจากให้จังสุดบ้าน อยู่ก็มีเสียงดังเพลงดงเพลงดังเข้ามาเป็นคู่กัน
ผมว่าแม่พี่เต๋าปิดทีวีแล้วตอน
พี่ร้องเพลงนี้แม่
แม่ ไม่ดูเต๋า
ผมช็อต
จัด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 
ร้องด้วยกันจะซึ้งกว่าปะ
เพลงนี้ได้
เออร้องด้วยกันจะซึ้งกว่าปะ จะได้อารมณ์
เอาเลิก
ร้องคนเดียวมันแบบตาเธอละ
แล้วแบ่งข้อพี่กันบ้างนิดหน่อย
ตอนนี้มีแม่โลโซเด็กบ้านนอกไอ้น้ำมันกูเลยเรียกของคุณที่รักกันโปเตโต้แล้วก็อยากขอบคุณฟ้า
เอมอน
อีมูนอีมูนอีมูน
เอมุน
พ่อน้ำนมด้วย
ทานน้ำนมด้วย แล้วก็
ขอบคุณที่รักกัน
เอาไว้ก่อนสแปร์เอาด้วยเอาด้วยเอามันๆแบบท้ายๆก็ได้
จะมีตอนจบไง
ขอบคุณที่รักกันว่าท่อนฮุกมาตอนท้ายมันค่อยมาตอนจบก็จบ
อยากร้องเพลงรักของพี่ปูอ่ะ
เพลงรักของพี่
เพลงนี้ด้วย
เออได้นะ
เพลงอะไรเพลงของพี่นันทิดามีอยู่เพลงนึงอะชื่อเพลงว่าอะไรแต่ว่าพี่เดี๋ยวพี่นันทิดามีอยู่เพลงนึง
เฮ้ยเคยฟังเพลงนี้ของที่ประกอบการ์ตูนแม่นาคป่ะ
เพลงนี้คนไม่เอาฐานคนไม่เอาฐานพี่แคท คนไม่เอาฐาน
ไม่เอาฐานเล่นไง
ร้องไงนะ
เพลงอะไรนะ
คนไม่เอาฐานคนไม่เอาฐานร้องว่าไงนะ แต่เป็นเวอร์ชันผู้หญิง
เข้าเพลงแล้วนะ
ที่ทนกับคนไม่เอาทานโอ้ซึ้งเพลงนี้
เธอเบื่อไหม ที่ต้องยอมให้คนไม่ได้ความ ขอโทษจริงๆที่ฉันทำให้ใจ เข้าเลยเข้าเลย
ให้ผู้หญิงร้องไง
เขาจะอยากร้อง
จริงที่เธอยังรักไม่เคยเปลี่ยน ถึงฉันจะดีจะเลวขนาดไหนแต่คนอย่างฉันก็คง รักเธอ ตลอดไป ให้คุ้มที่เธอไว้ใจ เธอมันดีที่ฉันมีเธอ ก็เข้าอ่ะเอาด้วยเนาะ เก็บไปแล้ว
คนเก็บปืน
ฮะ
ตลกอะพี่
เบื้องล่าง
อะไรใครเขียนทากินกูต้า
แวว
อยากขอบคุณฟ้าใครอยากกินกูต้า
ตอนแถลงข่าวพี่อยู่กลุ่มเดียวกับใครเหรอ
พี่เต๋าอยู่
เฮ้ยเฟรมตีของคุณรักกันไม่ได้ยากเกิน
พี่หลินนะ
เวอร์ชันเรา
เว้ยเว้ย
มอสซ่า
สี่คน
สามเหลือสองเหลือสองเหลือสองพี่ชาเหลือกี่คน
เป็นเช่นเราบอก
เหลือหนึ่งคนเดียวเฮ้ยเหลือหนึ่งเหมือนกันหนึ่งหนึ่งสามคนเลย
เฟรมอ่ะอยู่เฟรมใช่เหรอ
ใช่ชาชา พี่กระชาเฟรมเต้พี่อ้น
อ๋อนี่นั่งคิดนี่คือนั่ง
ได้
ไปถึงกลุ่มตอนมาแถลงข่าวที่เราเพลงด้วยกันนะว่ากลุ่มไหนมีใครบ้าง แล้วนี่เหลือ2เหลือ1เหลือ1เหลือ1เหลือ2
ว่าหลังจากจุดที่สระน้ำเสร็จอะ
โลนบอย
ค่าน้ำนมร้องไง
มีบุญคุณอันใหญ่
ตีหนัก
ว่าจะซึ้งนะว่าจะซึ้งนะเอาเปียโนกับกีตาร์
ร้องได้เรามัน
ได้
ไหม
แม่
เคยฟังเพลงชื่อขาของพี่พบปะ
ใช่
แม่ไม่เจอ
บอกนะ
เพลงแม่เลยนะเพลงเนี่ยร้องมันร้องได้นะพี่แพรวเคยฟังเพลงคือหัดถามของพี่พบปะฮะพี่แพรวเคยฟังเพลงคือหัดถามของพี่พบปะ เฮ้ยเพลงอะไรที่บอกว่า
เราชอบโอโอเล
เตะลูกน้อยโอเตะขาเตะลูกน้อยโอเตะขาหักขา
เพลงนี้เพลงอะไรจะเอาโลกมาทำปากกา
ขอโทษครับ
น้ำยามาแทนสมุด
เอาเพลงนี้
น้ำยามาแทน
หลงเลยหลงเลย
เอาน้ำมาแทน
เอาน้ำยามาแทนกระดาษ
แม่ครับ ให้โป้งก็ได้ <laughs>
ใครเหรอ โอ้ย ขอบคุณคนคนนั้นที่ทำให้ฉันได้พบเธอ
ขอบคุณเทวดาเทวดา
โอ้ยหาเขาอ้าวไม่ได้เนาะแผลมาบ้านเรียกแผล
เพลงนี้
ไม่เคยยอมทำตามใจก็คือเห็นแนวนั้นก็คือกรรมเก่านะใครฉันได้เจอแน่ เวลา
พี่พระเอกใช่ไหมเนี่ย